สวัสดีครับ พบกับ Tiger Amin TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาสบายๆคุยเรื่อง lineman นะครับ กับ Lalamove ช่วงนี้งานเงียบๆนะครับ วัน คือจะปรับตัวยังไงดีล่ะตอนนี้ หลายๆคนก็อาจจะวิ่ง ผมก็เจอนะ เจอบางคนก็วิ่ง2แอปนะครับ แอปเขียวกับแอปส้ม ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะวิ่ง ในอดีตผมก็วิ่ง Uber ทั้ง Grab นะครับ ตอนนี้ปรับตัว lineman กับ Lalamove ปรับตัวยังไงดีงานมันเงียบ วันนี้ มันเงียบทั้งวันจริงๆนะ วันนี้คือวันที่10เดือน6ซึ่งมันยังไม่กลางเดือนเลยนะ ปกตินี่มันก็ช่วง10เดือน10วันที่10เนี่ย มันก็ต้นเดือนอยู่นะ มัน วันนี้ไปอยู่แถวไปส่งลูกค้าไปส่งของที่อเงินสุขาภิบาล5ตอนเที่ยงเลยนะ ปกติเนี่ยตอนเที่ยงเนี่ยมันต้องมีงานมั่งแหละ คือหูมันแบบนั่งอยู่10นาทีอะ ฟุกจริงๆวันนี้กดงานได้ไปไกลไปสำโรง โคตรฟุกเลยแบบ เพราะว่าลูกค้าอยู่ประมาณ500เมตรเอง ปักหมุดผิดด้วย แต่ห่างกันไม่ถึงกิโลก็ไม่เป็นไร มันเงียบถึงเช้าเช้าก็ยังพอมีนะ พอตกบ่ายนั่นแหละ ตกบ่ายของวันเนี้ย โอ้โห วันนี้ได้ไป เพชรเกษมประมาณบางหว่า ก็โป่งมาเรื่อยๆจนถึง วงเวียนใหญ่ เข้าเยาวราช ทะลุ บำรุงเมือง เพิ่งมีเสียงงานอ่ะ ผมก็กะมากดที่ปทุมวันนั่นแหละ เพราะว่าจะกลับบ้านแหละนะครับ ปรับตัวยังไง เท่าที่ผมปรับตัวเนี่ยก็คือว่า ถ้าไปนอกเมืองเนี่ย ผมก็พยายามวิ่งเข้ามา หาตัววิ่งเข้ามาในจุดที่คิดว่ามันจะมีงาน หรือว่านั่งรอตอนนั้นสัก 5-10 นาที พอ 5-10 นาทีปุ๊บ ไม่มีงานเด้ง เราก็ติดมือถือไว้ที่แฮนด์ถูกไหม แล้วก็วิ่งเข้ามา วิ่งมาเรื่อยๆปุ๊บ บางคนก็บอกว่า พอได้ยินเสียงงานสักงานอย่างเงี้ย เราก็จอด เพราะว่าตอนนั้นอาจจะมีงาน เราก็จอด หาที่จอดหลบร่มนิดนึงด้านบนต้นไม้ ผมจะไม่ค่อยจับกลุ่ม เพราะว่าทำไมไม่ค่อยจับกลุ่ม มัน หลายๆคนก็บอกอ่ะ มันไม่มีสมาธิ เพราะบางทีจับกลุ่มก็นั่งคุยกัน แต่บางกลุ่มก็แยกกันกดถูกปะ แต่ ผมก็ ขับไปในที่ที่คิดว่ามันจะมีงาน บางทีก็ซอยนี้ไปบ้าง แต่ คนที่วิ่งงานเยอะๆแล้วอะ ซอยไม่ค่อยได้ แม่งติดงานหัวใจ งานหัวใจแม่งชอบเด้งมา แม่งเด้งมาไกลด้วยไกลทีโอ้โหพลาดทีนี้จบเฮเลย เจอคนใจดี งานหัวใจใจดีหน่อยก็โอเคนะครับ ยกเลิกให้ ปรับตัวเท่าที่ผมบอกเท่าที่ผมพูดเนี่ยก็คือปรับตัวในการ วิ่งเข้าหางานคือ เมื่อบินไปไกลแล้วให้มุ่งหน้าเข้ามาในเมืองฮะมุ่งหน้าเข้ามาในเมือง มาในโซนที่คุณดูแมปเลยว่าคุณจะวิ่งเส้นไหนเป็นเส้นตรงเข้ามาเลย วิ่งเข้ามาข้ามเข้ามาเลยนะครับพอมันได้ยินเสียงงานปุ๊บจอด เข้าเซเว่นกดงาน ไม่มี10นาทีปุ๊บวิ่งเข้ามา10นาทีปุ๊บวิ่งเข้ามาจอดไฟแดงเปิดดู วิ่งเข้ามาวันนี้ก็เจอเหมือนกันเพราะว่าวันนี้ผม2เคสอะผมวิ่งมาผมกินข้าวตรงถนนเพชรบุรีใช่ปะ มาติดไฟแดงตรงพร้อมพงษ์ติดปุ๊บ งานเด้งมากดปุ๊บติดเลยเพราะว่าอิตาไทย ตอนเย็นวิ่งไปสามเหลี่ยมดินแดงติดไฟแดงปุ๊บ งานเด้งมากดปุ๊บปุ๊บติดอยู่ราชปรารภ22แม่งอยู่ใกล้ๆกันเลยอะคือตอนนี้ถ้าคุณไม่ได้แบบ วิ่งคือผมว่าคือตอนนี้ คนที่ไม่ได้ใส่เสื้อ Lalamove มันก็มีถูกปะที่เป็นพาร์ทไทม์มันก็เยอะคนที่วิ่งหลายๆแอปมันก็เยอะถูกไหมทุกคนมันอาจจะอย่างคนวิ่งค่ายเขียวมัน auto ถูกปะก็วิ่งหางาน ถูกไหมวิ่งไม่เอางานนี้เด้งมาไอ้ LINE MAN เด้งมากด LINE MAN อันนี้ก็ปิดแอปนี้ไป ฮะถูกปะ ตอนนี้คือทุกคนอ่ะ มันร้อนถ้าพูดตรงๆคือมันร้อน เงินนะครับต้องการได้เงินต้องการได้ไปใช้หนี้ อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็มีหลายแอปสามารถสมัครได้ ทุกคนอาจจะสมัครทิ้งไว้อยู่แล้วแต่ไม่ได้วิ่งเท่านั้นเองเพราะว่ากดไม่ค่อยทัน แต่ตอนเนี้ยมันเดือดร้อนแล้วที่ต้องทำ บางคนมองงบประมาณมอง เป้าว่าวันละ500 300 400เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยไปวิ่ง2แอปรวมกันได้500แล้วพอแล้วเข้าบ้านวันนี้ผมไปเจอคนหนึ่งเขาก็มาทักผม อ๋อเขาบอกผมวิ่ง500เสร็จแล้วผมก็เข้าบ้านแล้ว2แอปแต่ตอนเนี้ยเที่ยงแล้วยังไม่ได้500อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีนะครับก็สู้ๆทุกคนนะครับก็อย่างที่ผมบอก ไปนอกเมือง วิ่งเข้าพยายามวิ่งเข้ามาในเมืองหามุ่งหน้าเข้ามาในไม่ต้องเข้าในเมืองดูพื้นที่ที่มีห้างด้วยแล้วก็มี community mall เล็กๆด้วยบ้าง หรืออาจจะดูในโซนนั้นที่มันมีคอนโดอะไรอย่างเงี้ย ก็ มองไปในมุม ในโซนนั้นด้วยเพราะว่ามันก็จะมีคนเรียกนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังในวันที่10เดือน6ที่วันที่แม่งโคตรเงียบเลยนะครับสวัสดีครับ